ยิ้มหน่อยครับ
อ้าวนี่เราจะถ่ายรูปคู่กันไม่ใช่เหรอแล้วจะให้พี่ถ่ายคนเดียวทำไมล่ะเนี่ย
อันนี้แค่ลองกล้องเฉยๆครับ ไหนๆก็ลองละขอยิ้มสวยๆอีกรูปหนึ่งนะ เรียบร้อย
นี่ยินดีด้วยนะแกะดูว่าเธอชอบหรือเปล่าเห็นว่าเธออยากเป็นนักข่าวพี่ก็เลยคิดว่าเนี่ยน่าจะเหมาะ
เฮ้ย
ชอบไหม
สวยมากเลยครับ ขอบคุณนะครับ
อืม
พี่จ่าครับ เย็นนี้ว่างไหมครับไปกินข้าวกันเดี๋ยวผมเลี้ยงเอง
เรียนจบทั้งทีจะมากินข้าวกับพี่ทำไมไปฉลองกับเพื่อนๆเถอะ
แต่ผมอยากฉลองกับพี่อะ ที่ผ่านมานี่ถ้าไม่ได้พี่ที่ลำบากมาช่วยดูแลผมนะ ผมอาจจะเรียนไม่จบก็ได้อะ
อ่ะไปก็ได้แต่ที่ผ่านมาพี่ไม่ได้ลำบากอะไรเลยนะที่ดูแลเธอน่ะ ยังไงพี่ก็มองว่าเธอเป็นน้องชายของพี่นั่นแหละ
แต่ผมไม่เคยมองพี่เป็นพี่สาวเลยนะครับ จริงๆแล้ว ผมชอบพี่นะครับ ชอบมาตลอด ที่ผ่านมาพี่อาจจะดูแลผมในฐานะน้องคนหนึ่ง แต่ผมไม่ได้รู้สึกแบบนั้นเลย ผมชอบพี่จริงๆนะ แล้วผมก็อยากคบกับพี่ในฐานะคนรักด้วย
เธอพูดอะไรของเธอน่ะ พี่แก่จนเป็นแม่เธอได้แล้วนะ เราจะมาคบกันได้ยังไง
มันไม่เกี่ยวกับอายุซะหน่อยพี่ใครจะมองไงก็ช่างเขาสิผมไม่สนน่ะ
แต่พี่สน พี่ไม่อยากให้คนอื่นมองพี่ว่าทำตัวไม่เหมาะสม แล้วพี่ก็ไม่เคยคิดอะไรกับเธอนอกจากเป็นน้องชายด้วย ถ้าที่ผ่านมา พี่ทำให้เธอเข้าใจอะไรผิดไป พี่ขอโทษนะ